แนมเมืองทางเมื่อบานกับน้ำตาไหลพี่น้อง หมอเพลงนี้ก็แล้วกันครับ ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำหน้าหยดหาย ปลาคนดินตายควายบักตูเขียวเอื้องเฟืองแห่งนกแก่นแอนห้องง่อยงาการขอนสงข้าวคนแรงตกไก่ละน้องงานแต่งหน้ากะเลงเงินแห่งกระเป๋า มันอกอังเอาเขาอยู่เล่าเรือน้อยร่อยรอ ธกสเพิ่นมาโยขอคืนเงินเก่า อยู่บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใส่นี่เขา ค่าดองคือต่อขายเขาเลยบ่สมเบานำเจ้าจากหน่อย กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บาอำลานารัง รถนั้นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจ ลอย บ่ฮู้เมื่อใดสิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอกแม่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทางข้างหน้าจะเป็นจังใด แม่นได้คือเมาสิเฝ้าคืนมาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บาอำลานารัง รถนั้นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจ ลอย บ่ฮู้เมื่อใดสิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอกแม่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทา ข้างหน้าจักเป็นจังใด แม่นได้คือว่าสิเฝ้าขึ้นมาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจ ก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน
Check check one two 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 ฮัลโหลทดสอบ check check one two two check ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ Check ฮัลโหล Check one two two check check one two two ฮัลโหลทดสอบ Test one two two ฮัลโหลทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Test one two ฮัลโหลทดสอบ check one two นะครับขณะนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับ ของ Power Mix ตัว Eurotech นะครับอันนี้ตัวใหม่แต่สิ่งที่เราจะเสนอก็คือตู้15นิ้วทั้ง2ใบนี้นะครับ ทั้ง2ใบนี้อันนี้เป็น P Audio แท้นะครับนะฮะและส่วนอันนี้ก็จะเป็น NTS นะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือจะขายตู้2ใบนี้นะครับ ฮัลโหลทดสอบ test one two นะครับก็ในราคาไม่แพงนะครับในราคาไม่แพงก็ หรือว่าจะเอา power mix ด้วยนะครับเราก็ตีอยู่ที่ 7,500 นะครับพร้อมสายพร้อมอะไรคือพร้อมใช้เลยนะครับไปถึงก็ใช้งานได้เลยดังเลยนะครับPower mix ก็จะมีเอฟเฟกต์ Bluetooth USB นะครับก็ขับ15นิ้ววันนี้ได้สบายนะครับ ลั่นกว่านี้ก็ได้ดังกว่านี้ก็ได้นะครับชุดคาราโอเกะในบ้านสบายๆเลยนะจ๊ะ นะครับ ถามว่ามีอะไรแนะนำอีกไหมไม่มีแล้วอันนี้แค่ทดสอบไปฟังเฉยๆนะครับถ้าสนใจก็กินกลางกันเข้ามาเลยนะฮะ นะครับตามเบอร์โทร นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ